คือเราแค่ดูอย่างเดียวว่าตอนนี้ชบานิสัยเป็นยังไงครับแล้วเราก็คอยพยายามบอกเขาอย่างที่บอกคือเรารู้วิธีแล้วเราต้องบอกให้เขาแบบ10 ครั้งเราก็ต้องบอกเขา10 ครั้งอ่ะอย่าแบบอันนิดหน่อยหรือหยวนหยวน
ค่ะ
อย่างเงี้ยชบาจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนอันนี้เดี๋ยวผมลองอีกทีนะอันนี้ชบาเขาเริ่มสงบแล้วถูกไหมเดี๋ยวผมจะแหย่ให้เขาโมโหอีกคราวนี้เราจะดูกันว่าเราจะห้ามเขาได้เร็วขนาดไหน
ค่ะ
จอน ให้เขาเรียนรู้ผ่านเราถามว่าที่ผมตบผมกระทืบเท้าปุ๊บแล้วเขายังเห่าอ่ะเป็นเพราะว่าเขามีสัญชาตญาณที่เคยชินแต่สังเกตนะรอบเนี้ยไม่ลุก แล้วก็พอสักพักหนึ่งอ่ะจะมองหน้าคุณเจ้าของ เดี๋ยวผมลองอีกทีนะ
ค่ะ
สองที ไม่เห่าเต็มที่ไม่เห่าเต็มเสียง เนี่ยแล้วก็มองเจ้าของเช็คอยู่ว่าตกลงยังไง แล้วก็ไม่ล็อกเป้าผม เวลาเราดึงเสร็จใช่ไหมครับเราดึงเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วให้เราอยู่ซ้ายปุ๊บแล้วให้เรารีบหย่อนทันทีเราอย่าดึงยื้อนานยื้อนานเนี่ยแทนที่น้องหมาจะคิดนะครับมันจะกลายเป็นโฟกัสที่คอ เดี๋ยวผมลองอีกทีนะ มีแต่ว่าไม่เห่านะไม่เห่าเต็มเสียงแต่มีแฮดแฮดขู่แล้วก็ไม่ล็อกเป้า ดึงซ้ายใช่แล้วก็หย่อนหย่อนมันนั่งหมอบช่างครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ถูกครับ แววตาเปลี่ยนแต่หูไม่เปลี่ยน ผมลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมมีการสะดุ้งมีอาการตกใจอาการแฮดแฮดแฮดหายไป นั่นเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ทำหน้าที่คือจะสังเกตว่าตอนที่ผมแหย่ครั้งแรกๆเนี่ยเขาจะพุ่งมาข้างหน้าเลยถูกไหมแล้วขนหลังจะพอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ต้องดึงเข้าไปดึงเข้าไปเนี่ยตอนเนี้ยเขาตกใจแต่เขาไม่ขยับผมขออนุญาตเข้าไปใกล้ๆอีกก้าวหนึ่งเนาะ เห็นไหมอันนี้อยู่ในระยะหวังผลด้วยนะคือถ้าเขาจะเอาอ่ะหรือเขาจะทำให้ผมกลัวเขาพุ่งมาข้างหน้าได้
ค่ะ
เนี่ยมองเจ้าของละผมขออนุญาตไปอีกก้าวนะครับ เห็นไหมหลบตาไม่ล็อกเป้าผม ก็จัดซ้ายมือไม่ล้ำหน้าดีๆรอนั่งหรือหมอบรถ defense ดีๆนะโอเคสั่งเลยคอย
คอย
ขยับหนึ่งแล้วกลับ แล้วก็ชม
เก่งมาก
สั่งต่อคอย
คอย
ขยับหนึ่งแล้วกลับเลยครับต้องการ3 ครั้ง
เก่งมาก
อีกทีครับคอย
คอย เก่งมาก
แค่นี้จ่าฝูงเท่าไหร่นัก แต่มันรู้สึกว่าทุกคนอ่อนแอกับมันมันเลยดันตัวเองเป็นจ่าฝูงเพราะฉะนั้นคือมันไม่ควรจะหลับไม่ควรจะเสียทรงขนาดนี้นึกออกไหม แบงหลัง นับหนึ่งแล้วกลับมาเลย
เก่งมากคอย
แต่หันไปหาเขาใช่3 ทีนะ
เก่งมาก เก่งมาก
แต่อย่าตึงเราเอาความไว้ใจครับเราไม่เอาการห้าม ถ้าเขาไว้ใจเขาต้องไม่ลุกโทษนะคุณเอนะผมเดินเฉียดหน่อยนะ นี่นะแล้วเดี๋ยวผมกระทืบเท้านะ คุณเอ๋ไม่ไว้อะ มันจะไม่หลับใส่อย่างนี้หรอกหรือมันไม่เนี่ยเจอผมเงี้ยตอนแรกมันเจอผมมันขู่ใช่ป่ะ
ค่ะ
เนี่ยมันเกิดความไว้ใจแล้วก็